สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่ในห้องน้ำนะครับ ผมไลฟ์สดแต่งหน้านะครับผม กำลังจะออกไปทำงาน Morning กับที่รัก Morning เด้อ อาจจะเป็นเช้าของ อาจจะเป็นสายๆของทุกคนแต่ว่ามันเป็นเช้าของพวกผมนะครับ เพราะว่าพวกผมทำงานตอนกลางคืน หลายคนอาจจะบอกว่าตื่นสายจัง ตื่นโคตรสายเลยอะไรแบบเนี้ย มันก็สายอยู่ครับ แต่ว่าพวกเราทำงานตอนกลางคืนนะครับ เห็นงานเนี่ยเมื่อคืนแห้ง ทำงานตอนกลางคืน ทำงานตอนกลางคืนดึกๆอย่างเงี้ยฮอดตี 3ตี 4เนี่ย สิให้ตื่น8 โมงมันก็บ่แม่นนะสินะ เห็นปะล่ะทุกคนว่า ทำงานเอาสมมติว่าอย่างต่ำเลยตี 2ตี 3เนี่ย จะให้ตื่น8 โมงมันก็บ่ได้นะครับ หน้าก็แตกครับพี่น้อง หน้าก็แตก ใส่เจ้า ว่าสิฮักอ้าย ผู้เดียวใส่เจ้าว่า เอามานี่นะเอา <coughs> มานี่นะมานี่นะ เปียกเบิด อึดหมองว่ามาเว้าในห้องน้ำเนาะผมก็ได้ เนี่ยเป็นสิวแล้ว บ้า ดูดิ แต่ว่าสิวหายแล้วนะมันเหลือแค่ จุดด่างดำเล็กๆน้อยๆนะครับ อ๊อฟ ไปรถยัง
แล้วเจ้า
เขาไปน้ำเลยเด้อ เขาก็จะบอกให้เขาไปน้ำหรอก
ไปนำ ว่าดิบ่กล้าเข้าไปนำ ระดับ
มันระดับหยัง เบิ้นบอกกับเขาอยู่เนาะนึกครับ จอลูกโป่งซื่อๆใช่ไหม
ว่า
เกือบแล้ว
ว่า
เกือบเข้าไปนอนก็ไปเก็บแล้วเมื่อคืน <coughs> เรื่องลูกโป่งนะครับทุกคน ผมจะบอกให้ว่า เขาเครียดอีหลีนะครับ มันก็ว่าเป็นตะเคียดเนาะหลอกย่อเลยนะซื้อกับว่า ช่วงเจาะลูกโป่งผมก็ save เขาอยู่ ผมก็ว่าได้ให้ถือหน้าถือตาถือโตหรอก ผมก็เอาไว้เกิดกับผมนะ ผมพยายามถือหน้าอยู่ ผมสังเกตเวลาเล่นแบบผมเนี่ยเอามาไว้ตัวเจ้าของ <coughs> มันจิ๊บจ้อยครับทุกคน มันจะยากเงี้ยภาษาสมงอสิ ถ้าจะโดนเขาเก่งเรื่องแบบเนี้ย ผมงอทีเดียวเท่านั้นแหละ ภาษา เดี๋ยวแป๊บนึงครับทุกคนแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงนะ ผิด มากไหมที่รักเขาจนหมดใจ แม่ ก็บ่มี เลยเป็นไร
มีมาเพื่อไปตี
ความคิดถึง เดินทางมา ถึงความห่วงใย เขาบ่แนมบ่แล แต่รักแท้บ่ได้แปลว่าโง่ เมื่อ รักคือความจริงจากใจ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราก็รอที่จะไปทำงานนะครับ นี้เรามีถ่าย โฆษณานะครับโฆษณาของเล ถุงสีเขียวๆเหลืองๆเขียวๆเหลืองๆนั่นเขียวๆเหลืองๆนะครับเขามีถ่ายนะครับ เอาขาตั้งกล้องมาใส่ เอาไม่ไอ เป็นไอลองอ่านเลย ใส่ได้แล้วมั้ง โอ้ยจับว่าไงด้วย ตอนนี้เขาก็มาก่อสร้างนะครับ เขามาก่อสร้างหน้าบ้านพี่อ่อนนะครับ นั่งไปเนาะ ครับ โอ้ตายหน้าตาไหม ไปเรียกไปไปเรียกครับ
สวัสดีครับผม ไม่ได้ครับ เจ๊
นี่ไงโต้โต้
แม่ออน แม่ออน แม่ออน
อะไร
สวัสดีครับ
มานี่
<coughs> ไลฟ์สดอยู่
มึงไปทำอะไรเขาให้กูถามมึงหน่อยดิ
ฮะ
มึงไปทำอะไรเขาให้กูถามมึงหน่อยดิ
หยอกกันซื้อไหม
มันไม่ใช่หรอก มึงไม่อยู่มึงอยู่บ่อยู่ซื่อๆเศร้าๆมึงไปเห็นทรงผมยังอีกวะนี่
หยอกกันซื้อกับเครียด อาบน้ำแล้วว่างั้น ทรงผมโตโน่ครับ
มันไม่หล่อมันโตโน่นะสิ
สวัสดีครับ
ไปหาทำซีซัวเขา เดี๋ยวกูจะบอกเขาลูกโป่งมาทำใส่มึง มึงพยายามลูกโป่งเดี๋ยวมึงเจอ
ยอก็ซื้อกับเครียดภาษาสำนี
เชียดสิเขาเสีย
ยังไง โอเค
กูว่ามันท้องอีกวะน่ะ
ไหน
น่ะ
โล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 อันนี้โลนะครับพะโลนะครับ ซ้ำนี่ก็เครียด
ไปหาตัดผมดูแบบมันคือเป็นสั้นทั้งผม
ตัดมันนี่แหละ ไปงอนะ
ไปหาเห็ดเขาไปทั่วนั่นบีแข้งใหญ่ๆนั่น
เอาอีกแล้ว
เดี๋ยว
หนังอีกแล้วขอโทษด้วยนะครับทุกคน ก็ ผมก็ตามสไตล์ผมก็หยอกกันเสียครับแต่ผมงอเขาเดียวนั่นแหละ
ส่วนนะคนบอก มาหาเก็บของนี่รกบ้านน่ะเก็บบ้านเนี่ย วันนี้ไม่ได้ไปถ่ายอะไรไม่ใช่เหรอ
ไปครับนี่กำลังจะไป
เอา ว่าจะบอกให้แกะของ
นั่นนะ
ช่วยอะไร
นั่นแหละ
เดี๋ยวจะไปจัดการให้
นี่ไงเห็นไหม background ผมดี
จากคุณจัดการให้เขาทำไลฟ์มากกว่าเดิม
background ผมมันดีทุกคน ผมจะบอกให้
สาวฉันอยากได้ประตูตรงนั้นอะ
ตรงไหนอีก
ตรงเล็กๆเปิด
เอาเปิดตรงไหน
ตรงที่ไม่เคยเทอันเนี้ย
มันก็คือ เวลาประตูใหญ่ก็ไปปิดไง
ไม่อยากได้แบบที่มันเป็นประตูไม้เท่ๆไหม
บอก
ประตูไม้เท่ๆอ่ะ
คือมันจะเปิดได้
เขาไม่ได้เครียดกันหรอกครับผม
น้องเขาไลฟ์สดอยู่
เอา กำลังพูดเรื่องบ้านอยู่
หนูถามว่าจะปิดตรงไหนแล้วจะเข้าตรงไหน
เดี๋ยวใส่รองเท้าก่อน
เรามาท่านอาบน้ำนี่ในวันนั้น
ไผวาฉันอาบแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนนุกโดนมันสมควร
โอ้ยงอเขาเดี๋ยวสละ
ไปหาตัดผมน่ะนุ้ย
เอาส่งไหน skinhead วะล่ะ
บอ
พอลมนี่ใช่ไหมพอลมมา
เอา
นี่ลูก โอเคไปเหยียบยังว่าวะ ยังลูก คิดฮอดปะเมื่อเช้ายังเห่ากันอยู่เลย เมื่อเช้าเรายังเห่ากันอยู่เลยมาโรอย่าเข้าไปนะนี่ <coughs> เมื่อเช้าเรายังเห่ากันอยู่เลย ลูกสาวอยู่ไหนลูกชายอยู่ไหน อย่างอะไรเลยนะพอลมนี่มา น่าจะท้องอีกแล้วนะครับผมพะโล้ เป็นมาอยู่ไกล ก็ <coughs> ไม่ต้องซื้อ <coughs> ไม่ต้องเซ็ตผมแล้ว ผมจะไปตัดผมนะครับวันนี้ จากไปภาพผมไปตัดเลย ขอนแก่นหนาวตอนนี้ช่วงนี้ยังไม่หนาวช่วงนี้ก็เป็นมันมีลมครับช่วงนี้มันมีลมแต่ว่าช่วงแรงๆอ่ะมันอากาศเย็นแล้วก็บวกก็มีลมมันก็เลยหนาวแฮะ นอนแล้ว ตาคือท่านไหนนอนนะท่าน ผิดมากไหมที่รักเขาจนหมดใจ กล้อง <coughs> ไทยไล่สดตรงนี้มันเป็นไงบ่งาม เลยปะ แน่นอนนะครับคืน มันไม่ได้เครียดมากไม่หรอกครับผม ผมว่าไม่เสียผมเหมือนกันดิ ไม่เอาฟิลเตอร์หรอกครับเอาแบบนี้แหละ <coughs> ใส่ฟิลเตอร์ มันกะรอตัว ถ้าสมมติใส่ฟิลเตอร์นะ ไม่เอาไม่เอา เอาธรรมดาเนี่ยแหละ <coughs> รักที่เป็นผมดีกว่า เข้าใจไหม อยากให้ทุกคนรักที่เป็นผมครับ โอ้อยากตัดผมเหรอ <coughs> พะโลพะโล อันนี้เร็ว ท้องเลยแท้ๆ <coughs> เฮ้ย เป็นตาหนาวอยู่ครับเชียงใหม่อ่ะ เชียงใหม่เป็นตาหนาวอยู่ เพราะว่า มันก็อยู่สูงเนาะ ขนาดขอนแก่นยังหนาวขนาดเนี้ย ไปเลยไปเลยจะพาผมไปตัดผมน่ะจริงๆ ไม่มีใครพามันไม่มีใครพาไปหรอกนอกจากไป แต่เขายังไม่พูดกับผมตอนเนี้ย <coughs> นุกธนดลน่ะมันอยู่แล้วแหละเรื่องอ้อนน่ะ จะบอกให้ ใจอ่อนจะตาย ได้กินบราวนี่ได้ยังบราวนี่จากแม่เรียบ้านต้าฉลามส่งมาเมื่อวานเหรอครับผม